สวัสดีครับมาพบกับโฟ KR Smart Car ครับ วันนี้จะมีรถแบบราคาแบ่งปันกันใช้ revo 2020 cab ตัวเตี้ย แต่ตัวเนี้ย มันจะไม่ใช่ตัวโป่งล้อใหญ่นะ เป็นตัวโป่งล้อเล็กนะครับ ปี 20.21 ก็ คันนี้เลขไมล์มันแสน ประมาณ140,000นะครับ ขอพี่ๆหรือลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของเลขไมล์ในรถปี 2020 นะครับ ก็เอาราคาพิเศษไปเลยนะครับ 369,000 บาท อ่ะ นี่ได้สีดำได้ปี 20 แท้ๆนะ แล้วก็จดทะเบียนใช้งานเนี่ย ปี 2021 นะครับ คันนี้ผมมีการ ใส่แม็กใหม่ยางใหม่ให้แล้ว 1 ชุดนะครับ เป็นล้อฟอร์ด5รูตรงรุ่นนะครับ ล้อ 8 นิ้วครึ่ง ยางเบอร์ 255 50 นะครับ ในล้อขอบ 18 อ่ะ ยางมันก็อมล้อเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้รถยังเป็นทรงเดิมอยู่นะ แต่ว่ายางมันหนา ก็เลยดูเหมือนรถมันโหลดแต่รถไม่ได้โหลดอะไรเลย ก็ รถเดี๋ยวรอขัดล้างนะครับ เดี๋ยวรอขัดล้าง อ่ะเนี่ยแม็กใหม่ยังไงเพราะว่าตอนที่รถมันเข้ามาเนี่ย เดิมมันเป็นล้อกระทะ มันไม่สวย ก็ จัดของใหม่ให้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างหน้ากันสักน้อยหนึ่งนะครับผม แล้วก็รถก็คือกำลังแบบหรือทำเบาะให้นะครับทำเบาะให้แล้วก็ทำสปาให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ มาครับ นี่ครับ ได้ปีใหม่นะครับ ในราคาแค่300,000กว่าบาท ปกติแล้วเนี่ย ราคาก็จะอยู่เท่าไหร่อ่ะ390,000 420,000อะไรประมาณนี้นะครับผม ในเวทรถปี 20.21 นะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้า มีงบประมาณที่มากกว่าต้องการแบบเลขไมล์ที่มันน้อยกว่านี้มีไหมมีนะครับผมก็ในราคา 400,000กว่าบาทที่เราจัดจำหน่ายอยู่นะครับ แต่คันนี้ นี่ปี 20 นะครับ ก็บอกแล้วครับผมขอที่แบบรับเรื่องไม่ได้ซีเรียสเรื่องเลขไมล์แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เราก็มีรับประกันให้อยู่แล้ว
รถ
เครื่องเกียร์กล่อง
กี่มือนะคันนี้
เป็นรถมือเดียวป้ายแดงมาเลยนะ รถเจ้าของเดียวป้ายแดงมาเลยนะครับ นี่สีดำสวยๆเลยนะครับ ตอนนี้
360,000
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ราคารถก็เริ่มแบบขยับขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะ แต่เรายังไม่ได้มีการปรับขึ้น มีแต่จะปรับลงให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ
คือราคานี้ไปเท่ากับปี18เลยนะ
ใช่ครับ เพราะว่าปี 18 ปี 18 ก็อยู่ประมาณ 350,000ใช่ครับ300,000
ที่เราขาย
350,000ประมาณนี้ที่เราได้ขายไปนะครับ 360,000ประมาณนี้ แต่เนี้ยได้ปี 20 ได้โฉมแล้ว ได้โฉมแล้วด้วยนะครับ อันนี้ป้ายโอนย้ายอยู่นะ ป้ายโอนย้ายอยู่ มาเดี๋ยวมาดูข้างในกันสักน้อยหนึ่งนะครับผม พอดีทีมช่างกำลัง service ด้านหลังกันอยู่นะครับ อ่ะนี่ข้างใน พวกเบาะพวกอะไรผมแกะให้หมดแล้วนะ หรือเอาไปทำให้ใหม่หมดเลยนะครับ นี่ครับ
ต้องเลือกมาอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับผม
เพราะเราซักเพดาน
ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำสปา นึกตั้งนานว่าทำอะไรทำสปา <laughs> นะครับก็มีทำเบาะให้แล้วก็เอา
เต้น
ผ้าหลังคานะครับเอาผ้าหลังคาไปซักอะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับเลขไมล์ 147,000นะครับ147,000บอกแล้วครับไม่จริงๆไม่ต้องซีเรียสนะ เรื่องของเลขไมล์นะครับก็ได้ราคาที่ย่อมเยาไปใช้นะครับก็เป็นราคาแบ่งปันกันใช้แล้วกันนะ369นะครับทำทุกอย่างให้ใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็ได้แม็กใหม่ยังใหม่ อีกชุดหนึ่งของเร็วคือจัดให้หมดเลยนะ น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายผมถ่ายให้หมดเลยนะครับกรองแอร์กรองอากาศนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องนะครับต้องเปลี่ยนอยู่แล้วทุกครั้งที่ถ่ายน้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องด้วยนี่
รถมีชนหนักมีอุบัติเหตุไหมคะราคานี้
ไม่มีแน่นอนนะครับไม่มีเรื่องของชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับอันนี้ผมกล้ารับประกันเลย แล้วก็เดี๋ยวรอตรวจสภาพอีกทีนึงนะครับ พอรถมันยังไม่เรียบร้อยก็รอคิวกันต่อไป โอเคแหละโดยรวมนะครับคุณลูกค้า ลงอะไรชิ้นไหนที่ใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ
อันนี้เบาะเราเอามาเพราะเราต้องซักข้างล่างถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับก็พวกผมพวกอะไรคือต้องรื้อซักหมดเลยนะครับพอดียังไม่ถึงคิวนะครับ มีติดภารกิจในทีมของช่างที่ทำนู่นนี่นั่นกันอยู่
โอ้รถออก
นะครับ ใช่ช่วงนี้รถออกแบบจังๆเลย
เมื่อเที่ยงนี่มาแล้วนะไม่ใช่เชียงราย
ลูกค้าอยู่เชียงใหม่ผมพูดผิด ผมคิดว่าอะไรนะอยู่ฝางอยู่เชียงรายอยู่เชียงใหม่ <laughs> นะครับ
ขอบคุณเจ้าของสวนส้ม
เป็นเจ้าของสวนส้มนะครับก็ขอบพระคุณมากๆเลยก็รับเป็น
ขอบคุณด้วยนะคะ
Revo 23 เลขไมล์ 3,000 โลออกไปนะครับก็เดี๋ยวรอดูรีวิวอีกทีนึงนะครับ
ที่รีวิวเมื่อวาน
อ่ะนี่ สีนะครับ สวยๆเลย
ภาพให้แล้วนะ
ใช่ปรับสภาพพื้นผิวให้แล้วเป็นอย่างดีนะครับรุ่นนี้เป็นตัวโป่งล้อเหล็กนะครับ
300,000 กว่าบาท
ใช่ผ่อนก็ถ้าซื้อเป็นเงินผ่อนเพิ่งจะผ่อนตอนไหร่นะ 6,000 ใช่ป่ะประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับในกรณีที่แบบไม่ต้องใช้เงินเลยผ่อนแค่ 6,000 แค่นั้นเองนะครับ นี่ไฟสวยนะไม่แตกไม่บินไม่ร้าวนะครับ บางแก้วเลย
อืม
รอเลยนะโอ้โหได้ไหมหมดเลย
แค่เห็นเราก็กินขาดแล้วนะ
ใช่ครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอขัดเคลือบเงาลงน้ำยาให้รับรองว่าโดนใจแน่นอน
ดูยางหน่อยอันนี้ยางใหม่หรือเปล่า
ของใหม่เลยครับผมของใหม่เลยเดี๋ยวต่อไปถ้าเปลี่ยนแม็กใหม่อย่างใหม่ก็ต้อง อะไรนะสติกเกอร์เราจะไม่เอาออกแล้ว <laughs> ให้รู้ว่าของใหม่แล้วก็ให้แบบรอจนลูกค้ามาขับออกแล้วค่อยแกะออกนะครับสติกเกอร์ตรงยาง นี่
บอกว่าอย่าสั้นอย่าสั้นนะที่
<laughs> <laughs> ทีมช่างเราเป็นกันเองอยู่แล้ว นะครับ นะนี่เป็นไงครับข้างนอกข้างในดูได้หมดเลยนะทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวถ้าเบาะทำเสร็จแล้วก็เอามาประกอบนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวถอดไปซักน่าจะคิวน่าจะพรุ่งนี้เอ้ยพรุ่งนี้วันอาทิตย์ ก็
วันจันทร์
น่าจะวันจันทร์นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็คือขอเขาเร่งทำรถออกก่อนนะครับรถที่รอคิวก็ตามคิวไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่มีกอใหม่แน่นอนเนี่ยแสนกว่าก็แสนกว่า
ใช่ ขายเลขไมล์200,000 300,000เพราะว่าขายมาแล้วนะขนาดอะไรนะซีวิกตัว FC ที่ว่าปี 19 20 อะไรประมาณเลขไมล์มันเกือบ250,000เลยนะผมว่าขายตามนั้นนะครับไม่มีกอไมล์แน่นอนนะครับคันไหนที่ว่าเลขไมล์หลักร้อยหลัก พันอะไรเงี้ยก็ตามนั้นครับเลขไมล์แท้แน่นอน
มันมืดหน่อยนะฝนตก
ใช่ฝนช่วงนี้ก็ตก ทุกวันเลยนะครับแต่ก็
ถ้าเขาถามมาบอกว่า สนใจ revo 300,000 กว่าบาท 360,000นะ จะได้รู้เพราะไม่มีทะเบียน
เนี่ย ใช่ครับเพราะว่าป้ายผสมภาษีก็แต่ว่าคันนี้รถมันเคยตรวจมาแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ตรวจที่เรา เขาน่าจะเคยตรวจมาแล้วนะครับเพราะมันมีสติกเกอร์ของ Google Inspection อยู่นะครับแต่อันนี้ไม่ต้องห่วง เพราะว่าระหว่างที่เขาตรวจมาแล้วเอ้ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าหลังจากที่ตรวจอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตรวจให้ใหม่นะครับ สวยแน่นอนครับผม
จะทันที่เราจะรีวิวอีกรอบไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจดูๆไม่น่าทันนะถ้าแบบลูกค้าที่มีงบประมาณอยู่แล้วที่ว่าหารถกระบะแบบ300,000กว่าบาทแต่อยากได้ตัวใหม่อ่ะ
ทัน
คันนี้ตอบโจทย์ได้แม็กใหม่ยังใหม่ของเหลวถ่ายให้แล้วได้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับถ้าไม่ซีเรียส ก็ตามนี้เลยนะ
ปิดฝาให้หน่อยจ้ะเดี๋ยววนอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะวนอีกรอบ
ได้ครับผม 300,000 กว่าบาทครับ
รับประกันโครงสร้างนะคะ เพราะว่าเรามีจ่ายไฟแนนซ์ด้วยไงแต่เรื่องผิวนี่ปรับสภาพให้แล้วนะ
ใช่ ใช่ปรับสภาพให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับแล้วก็รวมไปถึงเครื่องนะครับถึงจะเลขไมล์หลักหมื่นหลักพันหลักอะไรเงี้ยผมรับประกันเหมือนกันนะ อย่างคันนี้เลขไมล์มัน140,000ผมก็รับประกันที่1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรเท่ากันนะ ครับเรื่องเครื่องเกียร์กล้องทียูเฟืองท้ายผมรับประกันเหมือนกันหมดเลยนะครับ
ผิวดีเนี่ย
นี่ ตัวนี้ก็จะคุ้มทุนหน่อยนะครับผม คุ้มค่ากับราคาแน่นอนนะครับ
เพราะว่าคนเขาซื้อรถมือสองเขาล้างตามสภาพเราไม่ได้ล้างแบบนั้นนะ
เราต้องแบบขัดล้างทำสปาทำอะไรให้ใหม่หมดเลยนะเนี่ยอย่างคันเนี้ย นี่ก็รถเพิ่งจะมานะครับแคมรี่ก็
ยังไม่ได้ไปจองนะ
เดี๋ยว ยังไม่จองนะครับคันนี้เดี๋ยวรอขัดขึ้นขายด้านหน้านะครับแล้วก็ม
เสร็จแล้ว ที่เราบอกเมื่อวาน
ี ทางนี้ นะครับ Isuzu Mu X นะครับ
ยังไม่มีเจ้าของ
อย่างนะครับผมคันนี้ก็เดี๋ยวรอคิวขัดขายขึ้นขายด้านหน้านะครับผม ก็สวยแหละนะครับรถทุกคัน รถต้องไม่มีอุบัติเหตุอยู่แล้วนะครับ สนใจคันไหนก็แคปป้ายทะเบียนนะครับ มาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0984312355 หรือแอดไลน์ครับ KRY 009 สอบถามได้
เดี๋ยวรอรีวิวลูกค้ารีวิวให้เนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยวรอคลิปรีวิวก่อน เพราะว่าคลิปรีวิวมันมีหลายฉากเดี๋ยวเอามาต่อกันเสร็จเดี๋ยวโพสต์ให้ได้ดูกันนะครับ วันนี้ก็
ลูกค้าลงเครื่องปุ๊บ ข้าวยังไม่ได้กินเลย
ใช่ลูกค้าลงเครื่องตอน9โมงจาก9โมง9โมงกว่าๆออกจากสนามบินมาก็ จากที่ไหนสุวรรณภูมิ
อืม
อ่ะก็มาถึงเราก็ช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าๆพอดีนะครับ เราก็รอต้อนรับเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ เรื่อง ข้าวอะไรเดี๋ยวไว้ที่หลัง เรารอได้เรารอลูกค้าก่อนนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะคันนี้นะสามเท่าไหร่นะ
369,000 บาทได้แม็กใหม่ยางใหม่ ของเหลวจัดการให้แล้วเรียบร้อย จุดไหนที่ต้องเปลี่ยนผมเปลี่ยนโละให้ใหม่หมดเลยนะครับ ออกไปก็เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลย ถึงระยะเวลาก็เติมน้ำมันเครื่องแค่นั้นเองนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานแน่นอนครับ ปี 20.21 ครับผม 369,000 บาทเท่านั้นนะครับ จบสดไม่บวกแวตเพิ่มรอรับเล่มได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมแล้ว ซื้อผ่อนนะครับ ก็ฟรีทุกค่าดำเนินการ และเรายังมีบริการไฟแนนซ์นะครับผมส่งไปเซ็นให้ฟรีถึงหน้าบ้านคุณลูกค้า อีกด้วยครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับผม อ่ะโอเค ก็วันนี้น่าจะเท่านี้เพราะว่า ทางนู้นอ่ะมันมีrevo เข้ามาแล้วนะ
ที่เราบอกเมื่อวานไง
ใช่ มันจะมีออโต้กับธรรมดาอะไรเงี้ยนะครับ พอดีมันฝนมันตกข้างนอกก็เลยอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้า
ที่จริงแพนจะไปอันนู้นไง
ใช่ที่แรกแผนวันนี้ที่จะอัพคลิปให้ลูกค้าได้ดูนะ ก็คือสองคันนั้นแหละแต่ฝนตก
เพราะว่า มาส่งเมื่อกี้ไงแล้ววิ่งตามมา
ใช่ เราก็วิ่งมาสรุปไม่ทันฝน ฝนตกก่อนก็ถ้าพรุ่งนี้วันอาทิตย์ ถ้าเราไม่ติดภารกิจหรืออะไรก็อาจจะนะ ถ้ารถเขายังไม่ขยับเขยื้อนไปไหน อาจจะมารีวิวให้ดูกันว่ารถมันมีอะไรตรงไหนยังไงมานะครับ
ไม่รอเรา
ไม่รอแล้วนะครับผม
เนี่ยเดี๋ยวแกก็ไล่เดี๋ยว
ใช่
ไปไวนะช่วงนี้โอเคค่ะ
ใช่ครับผม โอเค ฝากไว้ด้วยครับ ไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันเยอะๆนะครับ มีอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยครับ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ